มาค่ะทุกคนต่อไปนะคะเราจะถักหูกระต่ายกันนะคะ โดยการถักแบบนี้นะคะสองอันนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันเลยนะคะ อ่าอันนี้แอดมินใช้ไหม เส้นเล็กนะคะใช้ไหมเส้นเล็กใช้สองอันนะคะ แล้วต่อไปเราก็ถักโซ่นะคะก็โดยการทำแบบนี้ ถักโซ่สามสิบห้านะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามสิบห้า พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเพื่อนๆทำ X ในโซ่ถัดไปนะคะก็คืออย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง อย่างนี้นะคะแล้วต่อไปก็นอกนั้นก็ คือ ช่องแรกนี้เราจะใช้ สอง เอ็กซ์ นะคะโดยการทำ V นะคะต่อไปก็ช่องต่อไปก็ถัก เดียวๆเลยนะคะทุกคนอย่างนี้ค่ะ ถักไปอย่างนี้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวแอดมินขอถักมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันแถวต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะคือโซ่แรกนะคะที่เราถักไปนะคะก็คือเราจะทำ สาม เอ็กซ์ นะคะหนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็ทำ X ไปจนถึงตรงนี้เลยนะคะ ไปจนถึงตรงนี้เลยนะตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่า อย่างนี้ค่ะไปเรื่อยๆเลยนะคะจิ้มแล้วก็เก็บไหมไปพร้อมเลยนะคะ จะได้แบบนี้ อย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้ ไปเรื่อยๆเลยนะอย่างนี้ค่ะ พอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็จะทำ เพิ่มอีก หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ สองมันก็จะได้เป็นสามกับไอ้ที่เราขึ้นต้นไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ทำ C เลยนะคะทุกคน C ก็คือการทำแบบนี้ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็ตัดไหมเลยนะคะ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้อย่างนี้นะคะอันนี้สำหรับเหมือนตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเหมือนเส้นนี้นะคะ อ้าวต่อไปนะคะ เราก็จะเปลี่ยนสี เอาเป็นสีเข้มนะคะทุกคน นี่ค่ะ แอดมินจะเริ่มตรงไหนก่อนก็ได้นะคะ เพื่อนๆจะเริ่มตรงไหนก่อนก็ได้ นี่ค่ะ ตรงนี้ คือเรามี สาม เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ สาม เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะ เราก็จะทำ สาม เอ็กซ์ เหมือนกัน โดยการ อย่างนี้นะคะ จิ้มไปแบบนี้ แล้วเพื่อนๆก็ คล้องไหมมา อย่างนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ทำ อย่างนี้ค่ะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ทำ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ สาม เอ็กซ์ ในช่องเดียวกัน อย่างนี้นะคะ โอ้ยขอโทษค่ะ แอดมิน หยิบ เข็มผิดนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไป เพื่อนๆก็ทำ X จนกว่าจะถึงยอดตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ แอดมินก็ถักมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็ ทำ C แบบนี้เลยค่ะ พอ C แบบนี้เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็จิ้มไปตรงเดิมนะคะ ที่เดิมนะคะ แบบนี้ อย่างนี้ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะ เราจะมี สาม เอ็กซ์ นะคะ ในมุมนี้ ในช่องนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดกึ่งกลางนะคะ อย่างนี้ เราก็ทำ สาม เอ็กซ์ ในนี้นะคะ สอง สาม แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆในเลยนะคะ อีกสามแถวนะคะ อันนี้เราได้หนึ่งแถวแล้วนะคะ แล้วอีกสามแถวเหมือนกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เหมือนกันตรงนี้ เริ่มตรงนี้ สาม เอ็กซ์ ตรงยอดตรงนี้ก็ สาม เอ็กซ์ เหมือนกันนะคะ ทำแบบนี้ไปจนได้สี่แถวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคน มาค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ แอดมินก็ถักได้สี่แถวแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเดินขอบกันนะคะ นี่ค่ะ แอดมินก็ถักเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะได้แบบแบบนี้นะคะทุกคน ต่อไปเราจะเป็นการถักขอบนะคะ เราก็จะเปลี่ยนสี นี่ค่ะ แอดมินก็จะเริ่มตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ ที่เราทำ เอ่อ X ไว้สามครั้งแบบนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ แอดมินใช้สอง ใช้ไหมสองเส้นนะคะ แล้วก็ทำ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จิ้มไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ดึงแน่นๆ อย่างนี้นะคะ เป็นหลักแรกนะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จิ้มอีก อีก อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่องเดิมนะคะ ก็จะเป็นสองแล้วนะคะ ต่อไปเราก็เดินปกตินะคะ เดิน X ปกติเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ นี่ ก็ไปอย่างนี้เลยนะคะ ก็เก็บไหมไปด้วยนะ อย่างนี้ค่ะ แอดมินก็จะถักแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะถึง ถึงมุมตรงนี้นะคะ ที่มันมี x สามอันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้เราก็จะใช้สามครั้ง ตรงนี้นะคะ สาม x นะคะ ตรงกลางเลยนะคะ ตรงยอดมันเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินถักไป จนถึงตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาบอกนะคะทุกคน นี่ค่ะ แอดมินก็ถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะเป็นจุดยอดนะคะ ตรงนี้เป็นยอดแหลมนะคะ เราก็ใช้ สาม เอ็กซ์ นะคะ สอง แล้วก็สาม แล้วก็เดินเดี่ยวๆเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แอดมินก็นับไปอย่างนั้นแหละ ก็ถักไปจนกว่าจะถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแถวต่อไปนะคะ นี่ค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แอดมินก็ถักมาถึง ตรงนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะทำแบบนี้ แล้วตรงนี้ก็ เราก็ทำ C นะคะทุกคน นี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ แอดมินมีสองเส้นใช่ไหมคะ แอดมินก็จะตัดออกเส้นหนึ่งนะคะ แอดมินก็จะใช้แค่เส้นเดียวนะคะสำหรับเดิน เดินขอบต่อไปนะคะ นี่แอดมินก็จะได้แบบนี้ แล้วแอดมินก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเข็มด้วยค่ะ แอดมินก็จะใช้เข็มอันนี้เล็กตามเส้นมันนะคะ ก็ใช้เบอร์สอง นี่ก็ทำโซ่หนึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็ไพ่มาข้างหลังแบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ แอดมินก็ทำ เขาเรียกอะไรนะคะ ถัก X ถอยหลัง อย่างนี้นะคะทุกคน ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้ค่ะ ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ เอาให้ครบทุกหลักเลยนะคะ โดยการ ถัก X ถอยหลัง อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ ไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราถักไปจนถึงจุดเริ่มต้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิธีต่อนะคะ หมายถึงวิธีประกอบหูนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ตอนต่อไปนะคะ นี่ค่ะแอดมินก็ถักมาได้แล้วนะคะ ใบหูใบที่สองนะคะทุกคน แล้วก็แอดมินก็จะเก็บเชือกไว้ยาวๆนะคะเก็บไว้ยาวๆเอาไว้เย็บนะคะ นี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้ สวยไหมคะทุกคน ได้สองอันแล้วนะคะ ต่อไปนะคะนี่ ก็จะเป็นการ เรียกอะไรนะประกอบ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะให้ได้สองอันนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อหูกันนะคะนี่ค่ะแอดมินก็จะพับเป็นแบบนี้นะคะทั้งสองข้างให้มันเท่ากันนะคะทุกคน แล้วเราก็จะกะเอานะคะนี่ ตรงกลางตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แอดมินก็ได้มาแล้วนะ นี่ค่ะ เราก็วัดห่างมาจากตรงนี้นะคะสักหนึ่งสองสามแล้วอันที่สี่นะคะเราก็ทำแบบนี้เลย แล้วเอาให้ตรงๆนะคะนี่ตรงนะคะ ตรงแบบนี้นะ อย่างนี้ค่ะแล้วก็ เอาเข็มมาร์กไว้นะคะอย่างนี้ แล้วตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะเอาให้ตรงเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็นับ หนึ่ง สองสามอันที่สี่เหมือนกันเลยค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะเอาให้ตรงกันนะคะทุกคน นี่ แล้วเราก็มาร์กไว้ก่อน อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนับ หนึ่งสองสามสี่สี่นะคะแล้วก็ หนึ่งสองสามสี่เราก็จะได้แบบนี้นะคะนี่ จะได้แบบนี้นะอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ใช้เข็มเย็บเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะ เย็บ นะคะ แอดมินก็จะสอยแบบนี้เลยค่ะสอยแบบง่ายๆเลยนะคะทุกคน นี่เอายังไงก็ได้ค่ะให้มันอยู่นะ อ้าวผิดเดี๋ยวนะคะ จับเข็มผิดนะคะทุกคน เราประดิษฐ์ประดอยนะคะทุกคนต้องใจเย็นๆนะคะนี่เราก็สอยมาตรงนี้เลย สอยแล้วก็เอามันขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ ก็เย็บอย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ นี่แอดมินก็จะเย็บแบบนี้เลยนะ เย็บเหมือนสอยผ้าเรานี่แหละค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน นี่ เสร็จแล้วเราก็เอาเข็มหมุดออกนะคะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะ เอาให้ตรงกันนะคะทุกคนต้อง ต้องพยายามดูด้วยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี่ ก็อยู่แล้วนะคะ นี่ แล้วเราก็ทำอีก อีกสักรอบหนึ่งก็ได้นะคะ นี่ ก็ทำแบบนี้ มันจะ ถ้าทำสองรอบสามรอบมันก็จะได้อยู่ดีนะคะทุกคน นี่ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียส เอาให้มันอยู่นะคะ ทำยังไงก็ได้ให้ เวลาเราเย็บไปแล้วมันจะได้อยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็จัดทรงให้สวยๆนะคะ เพื่อนๆ จัดเอาเองเลยค่ะ หรือเพื่อนๆจะเอาหูให้มันต่ำลงมาหน่อยก็ได้นะคะ เอาที่เพื่อนๆสบายใจเลยนะคะ เอาที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ทุกคน นี่ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ แอดมินก็จะพัน หนึ่งรอบอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ แอดมินก็ สอยเก็บเลยค่ะทุกคน นี่ อย่างนี้เลยนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ แอดมินก็ตัดไหมเลยค่ะ นี่ก็จะได้แล้วนะคะ หูข้างหนึ่งนะคะทุกคน หูกระต่ายจ้ะ หูกระต่าย อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวแอดมินขอ เย็บอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะ ให้มันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเย็บดอกไม้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ แอดมินก็ ต่อเป็นหูกระต่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเก๋ๆแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็จะเป็นห้อยๆแบบนี้นะคะ นี่ แล้วต่อไปนะคะ แอดมินก็จะเสริมดอกไม้นะคะ ทุกคน นี่เอาดอกไม้ประมาณตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีใบไม้ด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ใบไม้ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่แบบดอกไม้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับดอกไม้นะคะ แอดมินก็จะจะตกแต่งประมาณนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็เสริมด้วยใบไม้แบบนี้ แล้วก็มีเครืออันนี้นะคะ รู้สึกว่าแอดมินจะสอนอยู่แล้วนะในคลิปนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปไปย้อนดูได้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวแอดมินก็จะเย็บใส่ให้มันเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นห้อยๆมาแบบนี้เก๋ๆค่ะ นะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะจะมาสอนวิธี ทำเปียตรงนี้นะคะ สวยๆนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เอ่อสำหรับแอดมินนะคะ ก็วางตำแหน่งที่เราต้องการได้แล้วนะคะ แอดมินก็จะจะสอยเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะสอยธรรมดาแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย สอยเก็บไปแบบนี้เลยนะคะ ตรงกลางเลยนะคะ นี่ค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ อย่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆสอยแบบไหนก็ได้นะคะ นี่แอดมินก็จะทำเป็นแบบนี้นะคะ เป็นการ นี่ก็จะเป็นการเก็บไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคน เหมือนเราเย็บผ้าเลยนะคะ นี่ค่ะ เพื่อให้มันอยู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะคะ นี่ก็เย็บไปแบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้เลยนะคะ นี่ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เป็นการสอย อย่างนี้นะคะ อืม สอยอย่างนี้นะคะ เหมือนเราสอยผ้าเลยนะคะ อืม อย่างนี้เลยนะคะ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ พอถึงตรงนี้เราก็ทำแบบนี้เลย ไม่หลุดแน่นอนค่ะ เชื่อหนู เอ้ย เชื่อแอดนะคะ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ อืม เสร็จแล้วนะคะทุกคน สำหรับตรงนี้นะ นี่ก็ตัดไหมเลยค่ะ สำหรับตรงนี้ อันนี้เราก็ห้อยห้อยไว้อย่างนี้เลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะ แล้วเราก็เก็บไหมนะคะทุกคน นี่วิธีเก็บไหมก็คือแบบนี้นะคะ นี่ สอยไปตามเส้นนี้เลยนะคะ เส้นกระดูกงูนี่นะคะ นี่ สอยไปตามเส้นกระดูกงูแบบนี้นะคะ แล้วก็พันหนึ่งอันหนึ่งครั้งก่อน นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ นี่ก็จะได้อย่างนี้นะคะทุกคน อืม เสร็จแล้วนะคะ นี่เราก็ตัดเลย อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นใบแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ อันนี้เราข้างหน้านะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเย็บดอกไม้ ดอกไม้ก็แอดมินก็จะเอาตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหม เนี่ย แอดมินก็จะทำแบบนี้เลยนะคะ นี่ ให้มันห่างๆหน่อยก็ได้ค่ะ นี่ ให้มันโชว์ใบเยอะๆ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เย็บเลยนะคะ อ้าว เดี๋ยวหา หาเชือกก่อน เอ้ยหา สำหรับตรงนี้นะคะแอดมินจะใช้สีนี้สีฟ้าอันนี้นะคะ แล้วแอดมินก็จะจิ้มข้างล่างเลยนะคะ นี่ ข้างล่างแบบนี้นะคะ นี่ตรงไหนก็ได้ค่ะตรงนี้ให้ให้มันโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะคะเห็นไหม นี่ โผล่มาตรงนี้นะคะแล้วก็ดึงเข้าไปเลย เอาไว้ยาวๆหน่อยนะคะเผื่อเก็บนะคะแล้วอย่างนี้เราก็สอยเลยค่ะ สอยแบบนี้เลย อย่างนี้เลยนะคะ นี่ เขาเรียกสอยถอยหลังนะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะเห็นไหม เอาสักสองครั้งก็ได้ค่ะเพื่อความมั่นใจนะ นี่ค่ะ สอยเก็บสองครั้งเลยนะคะ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะทุกคน สวยๆค่ะ แล้วต่อไปก็จิ้มตรงนี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็มาอย่างนี้ นี่แล้วก็มาอย่างนี้สองครั้งนะคะทำสองครั้งโอเคไหม นี่ทำสองครั้งนะคะ มันจะได้อยู่แน่นๆนะคะทุกคน นี่ อย่างนี้เลยค่ะ แล้วต่อไปก็ตรงนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ สวยๆงานประดิษฐ์ประดอยนี่เราต้องใจเย็นๆนะคะทุกคน นี่ แล้วมันเป็นงานที่แบบว่าเราสามารถ adapt ได้เราสามารถทำได้แบบว่าเอาที่เราพอใจเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวก็เย็บไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเย็บไปก่อนเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกอ่ะเย็บไปให้เสร็จนี่แหละ อย่างนี้เลยค่ะ สองครั้งสามครั้งไปเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะแล้วต่อไปก็จิ้มที่เดิมนี่นะคะแล้วก็ อย่างนี้เลยนะคะ นี่ อย่างนี้เลยนะคะนี่ อย่างนี้เลยสองครั้งสามครั้งเลยนะคะ เพื่อความมั่นใจนะคะทุกคน อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะเราก็จิ้มไปเลย คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะคะแต่ไม่ต้องซีเรียสนะ เอาเอา อย่างนี้ค่ะ ไปเลยอย่างนี้นะคะ นี่ อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วก็ตรงนี้ นี่ นี่ไปเรื่อยๆเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ อ่า พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ พันสักสองรอบแบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เก็บ อย่างนี้ เก็บไหมแบบนี้ แล้วเราก็จิ้มไปข้างหลังเลยนะคะ ข้างหลังที่เราเย็บนี่ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็เก็บตามนี้เลยนะคะ สอยเก็บเลยนะ อย่างนี้ค่ะ นี่ เสร็จแล้วเราก็ตัด ก็จะได้สวยงามเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ไง เก๋ๆนะคะ ทุกคน นี่ แล้วใบไม้ก็แบบเป็นแบบนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็ต้องห้อยมาแบบ ห้อยมาแบบนี้เก๋ๆ แล้วตรงนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เราก็เก็บสอยเลยค่ะ สอยยังไงก็ได้ค่ะ ให้มันอยู่นะคะ อย่างนี้เลย สองรอบสามรอบยังไงก็ได้นะคะ อย่างนี้ นี่ แล้วเราก็จิ้มไปข้างหลัง เอ้ย ไม่ใช่ข้างหลัง หมายถึงข้างในนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็สอยเก็บเลยค่ะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จละ ก็ตัดเลยค่ะ นี่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับหูกระต่ายนะคะ ทุกคน หูกระต่ายแล้วก็ ดอกไม้ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวแอดมินจะใส่หุ่นให้ดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับหมวกกระต่ายนะคะ ต่อไปแอดมินจะสอนวิธี อ่า ตรงนี้นะคะ เป็นเปียใส่ตรงนี้นะคะ ทุกคน นี่ดอกไม้เราก็เสร็จแล้วนะคะ อย่างนี้ค่ะ เก๋ๆนะคะ